ส่วนที่ค่ายสีหราชเดโชไชย ตำบลศิลา อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น กองพันทหารราบที่ สาม กรมทหารราบที่ แปด และกองพันทหารปืนใหญ่ที่ แปด กรมทหารปืนใหญ่ที่ สาม ก็ได้จัดกิจกรรม Army Open House รับญาติทหารใหม่ขึ้นเช่นกันนะคะ โดยญาติทหารใหม่ได้เข้ารับชมการแสดงของทหารใหม่ อาทิการยิงปืนฉับพลัน การแสดงมวยไทย การแสดงแฟนซีดริล การตั้งยิงฉุกเฉิน และการแสดงดนตรีของน้องๆทหารใหม่ รวมทั้งการจัดนิทรรศการภาพความประทับใจของทหารใหม่ และญาติทหารใหม่ด้วยค่ะ นอกจากนี้ยังมีการแสดงมุทิตาจิต ให้น้องๆทหารใหม่ ได้แสดงออกถึงความรักความกตัญญูกตเวที พร้อมเปิดโอกาสให้ญาติทหารใหม่ ได้ร่วมสังเกตการสภาพความเป็นอยู่ ได้เยี่ยมชมการจัดนิทรรศการแสดงอาวุธยุทโธปกรณ์ของหน่วย เพื่อให้ครอบครัวคลายความวิตกกังวล และเกิดความมั่นใจในระบบการฝึก ตลอดจนการดูแลทหารใหม่ของหน่วย โดยมีนายทหารสัญญาบัตรและกำลังพลให้การต้อนรับค่ะ โอกาสนี้ผู้บังคับกองพันทหารราบที่ สาม และผู้บังคับกองพันทหารปืนใหญ่ที่ แปด ได้มอบใบประกาศเกียรติคุณให้กับครูทหารใหม่ น้องทหารใหม่ที่มีผลการฝึกดีเด่น และพบปะญาติทหารใหม่ด้วยค่ะ